ผมว่า
ต้องตีกันหน่อยสิ
ผมว่าส่งทีมมานี่ดีกว่า แครอทกับแตงกวา
ไม่พวกคุณนี่ครบคุณครบ6แล้ว
ครบแล้วไงครบแล้ว
นี่เกินนะ อันนี้เกินนะ
นี่จะปิงเขานี่ไงฝั่งคุณ
ดูไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่
ไม่มีใครอยากไปจริงๆอ่ะ ทุกคนพร้อมไหมครับผม
พร้อม
ไปลุยกันเลย
เราจะส่งคนที่ขับเป็นมากที่สุดไปก่อนนั่นก็คือ
พี่สาย
พาเวล
ผมวะได้
ผมว่าคุณเนี่ยเหมาะกับผู้ผู้อยู่แล้ว ผู้ผู้อยากขับไหม
ได้หมดแล้ว
ผมขอซ้อนพี่สายได้ไหม ผมยังอยากเก็บ 32 ไว้ 32 ไว้
ผมไม่มีทางซ้อนคุณแน่นอน
คืออย่างแรกเลยต้องเลือกก่อนใครขับ ใครซ้อน แต่ว่าอย่างถ้าอย่างปิงนัทนี่ต้องพี่นัทขับเขาแน่นอนเขาลุยๆอยู่แล้ว โอเคไหม
โอเคไหม
ผู้หญิงลุยๆ เพราะว่าพี่ปิงจะใช้กล้ามในการจับให้มันจับหัว น้ำห้ามหกน้ำห้ามหกโอเคไหมอันนี้เป็นกลยุทธ์เรา ส่วนคู่คุณนี่ใครขับใครนี่เดียก็เลขับผมซ้อนเหมือนกัน
แล้วส่วนท็อปเทนกับไมเคิลล่ะ
ก็ท็อปเทนขับอยู่แล้ว
เรา
เป็นนักซิ่งมาก่อนไม่ใช่หรอ
ซิ่ง
แกเขาขับ
ได้คนที่ขับได้อยู่แล้ว
ก็เป็นท็อปเทนขับ
ได้
มาพวกเราทีมแตงกวารวมพลังครับผม
เราเริ่มดีกว่า
เริ่มเลยดีกว่า5 4 3 2 1
ไปครับทุกคนเริ่มเกมกันแบบไวมากโอ้ตอนนี้สายลับนะครับก็กระโดดขึ้นรถเตรียมพร้อมแล้ว ทีมแตงกวาก็ตามมาติดๆนะครับ แต่ดูท่าทางยังงงๆนะเนี่ย
สตาร์ทกดตัวไหน
ไปเลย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 
จากนั้นก็ได้เวลาออกตัวซิ่งไปเลยครับ เอานั่นระวัง น้ำหกหมดแล้วพาเวล
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
เฮ้ยเขาให้ไปได้แล้ว
เอายังไม่ทันไร น้ำหกราดท็อปเทนหมดแล้วจ้า โอ้ยจะรอดไปแล้วครับเนี่ย
มันเยอะเลยนะ
โอ้โหน่าเป็นห่วงจริง ๆ เลยท็อปเทนนัด
น้ำไหนอ่ะน้ำหมดแล้วนะ เติมน้ำเติมน้ำ เติมน้ำเติมน้ำเฮียเฮียเอาน้ำมาเติม เอาเต็มไม่ก่อนเต็มไม่ก่อนผมไม่เป็นไร ไปเลย
ไม่ได้มาช่วยมาเติมน้ำหยุดแป๊บหยุดแป๊บเติมน้ำก่อน
เอายังไม่ทันถึงไหนจะหกหมดแล้วโอ้โห
เฮ้ยนั่นเติมแล้วเหรอทำไมหมดแล้ว
หน้ากูเปียกหมดแล้วเนี่ย
มาเราลงมาเดี๋ยวข้ามไป
เปลี่ยนกลยุทธ์ ทางก็มาแล้วทั้งคู่เปลี่ยนกลยุทธ์
มาแล้วมาแล้วมา
รอเลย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 
เติม
เฮ้ยทำไมพูดไม่มีอยู่แล้วเฮ้ยโกง
ไม่เฮ้ย
ใช่
พอแล้วเดี๋ยวค่อยเติมเอา
ทีมแตงกวายังไงมีแอบจอดแวะเติมน้ำกันอีกแล้วโอ้โหยังไงครับเนี่ยเอารีบๆเข้าครับอีกทีมเนี่ยเขาตามหลังมาแล้ว
แม่มาแล้วแม่มาแล้วมาแล้วครับ
เฮ้ยไม่ต้องสนิทกันดิเฮ้ย
ออกตัวซิ่งไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่2แต่ดูลีเนี่ยเขาชำนาญการขับอยู่นะครับเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
โอ้อะไรวะ
แล้วบอกไม่โก
ไม่โกงอะไรเนี่ย
คืออันนี้ฝีมือ
ฝีมืออะไรหกคน
ไงก็โกงไง
พร้อมยังพี่ไปเลยพร้อมยังไปเลย
เรามาเติมตรงนี้ไง
เราดัก แพ้ชนะช่างมันเราได้เวลา
และแล้วมาถึงคู่สุดท้ายของทีมแครอทแล้วนะครับไวจริงๆเลย มาทางฝั่งทีมแตงกวาเอาเทกันแบบนี้เลยนะครับเหลือไว้ให้ใส่บ้างเถอะโอ้โห
แค่นี้ก็เต็มแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เต็มแล้ว
เพื่อนใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยขึ้น skill อ่ะ
ฟินทุกดอกจะออกมาด้วยกันมัน